วันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือ สทบ จัดกิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องคอนเวนชั่น ชั้น สอง ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยนางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม
นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติได้ดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และในปีนี้ได้ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสาม สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากตามแนวการพัฒนา Local Economy โดยมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ทั้งนี้ในด้านกฎหมายระบบบัญชีการเงินการพัฒนาธุรกิจและการ เทคโนโลยีรวมถึงความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่และความรับผิดชอบ ของตนให้ถ่องแท้ร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยความสุจริตและเข้าถึงประโยชน์ของส่วนรวม ทั้งนี้ในการขับเคลื่อนในการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเข้มแข็ง จะเป็นนกลไกในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างยั่งยืน สำหรับกิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนและการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์หลัก ที่ต้องการขับเคลื่อนและดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในระดับหมู่บ้านชุมชนเมืองให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ในการนี้ กิจกรรมการในครั้งนี้นับว่าเป็นกิจกรรมของปีและจะขยายกิจกรรมดังกล่าวไปยังพื้นที่อื่นๆอีกสามภูมิภาคได้แก่เชียงใหม่สงขลาและพระนครศรีอยุธยาภายใต้การส่งเสริมการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ นะครับสำหรับ การประกอบในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆอาทิการเสวนาในหัวข้อสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนและหัวข้อ ไขกลยุทธ์สู่อิสรภาพทางด้านการเงินของกองทุนหมู่บ้านต้นแบบได้แก่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิ สู่ เช่นคุณอาจิน จุงลกที่ปรึกษาโครงการประชุมและมูลนิธิเพื่อการปฏิบัติปฏิ คุณอังเกตวิสุทธิวัฒนาผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามหนี้นอกระบบและอำนวยการความเป็นธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้สินเชื่อ นอกจากนี้ยังมีการออกบูธของกองทุนหมู่บ้าน บูธให้การคำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ บูธแก้หนี้และบูธจากสถาบันการเงิน ได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน รวมถึงการจัดนิทรรศการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อเผยแผ่ ข้อมูลที่เกี่ยวกับความสำเร็จของการดำเนินงาน ติดตามได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับ